โอเคต้องอัดเลยโอเคกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับโอ้โหเข้าเกมมา มันก็ ให้เล่นเลยนะครับก็เลยต้องรีบกดอัด นะครับวันนี้เราอยู่กับเกม nightwalks นะครับ เดินกลับบ้านคนเดียวในตอนดึก แล้วกูจะเจออะไรไหมเนี่ย เมื่อกี้มันบอกว่าเราเพิ่งกลับบ้านจากการทำงานนะครับเราเพิ่งกลับจากการทำงานตอนนี้กำลังจะกลับบ้านเนาะต้องเดิน เปล่าเปลี่ยว ที่นี่ที่ไหน เดินกลับบ้านในตอนกลางคืนมันก็น่ากลัวนะเพราะว่า ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็ อาจจะโดนปล้นนะครับถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะโดนปล้นเช่นกันนะครับ ก็นั่นไงกูพูดถึง ก็มีมีด นั่นมันมีดนี่นะเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ฉันต้องออกไปจากที่นี่ โอ้โหมีเสียงเด็กอีกโอ้โห ลูกใครครับ ลูกใครครับนี่ เงียบอุ๊ย ฉากจบที่3ตาย ความเปล่ารอคุณอยู่ โอเค แล้วถ้าเราเดินถอย มี3ฉากจบ งั้นเราลองเดินถอยกัน ฉากจบที่1เฮ้ยฉันเหนื่อยมาก ฉันรู้สึกเหนื่อยที่จะเดินต่อไป โอเค แล้วอีกอันหนึ่งคืออะไรแล้วอีกฉากหนึ่งคืออะไร ฉากจบที่2มันที่อะไรกันเนี่ยกูหนีดีกว่า เราทิ้งเด็กให้ตาย อ้าว โอเค
ถึงอเล็ก แม่และฉันเนี่ยจะไปกินข้าวกันที่รัชเชลนะ เพราะอย่างนั้นนะเนี่ย วิธีลงจอดรถเนี่ยมันพัง แล้วก็ motion sensor เนี่ยมันอาจจะ ทำให้ ประตูของลงรถเนี่ยติด เพราะอย่างนั้นให้แน่ใจนะว่าปิดก่อนที่ลูกจะเข้าไป เพราะเราจะทิ้งเงินไว้ให้บางส่วนนะ เพื่อซื้อพิซซ่า แล้วเจอกันนะ
จากพ่อเอาเสียงพ่อเหรอกูก็แมนเฉยเลย ไอ้กูแมนมากเลยเมื่อกี้เสียง นึกว่าแม่ ต้อง กด แล้วก็ มองใช่ไหม โอเค เอา เอ เฮ้ย อะไรอ่ะ เอาลงมาใหม่เอาลงมาใหม่ โอ้ my god โอ้โห กูแค่จะปิดลงรถ โอ้ ใคร ปิดสิปิด อย่าเอาขึ้น มึงเอาขึ้นทำไม ลงมาเฮ้ย
ให้แน่ใจว่าปิดแล้ว